แจมรชตะพร้อมเสิร์ฟความสุขส่งท้ายปีให้เหล่าเรนเจอร์กับ Jam Exclusive Fan Meeting สองพันยี่สิบห้า Fanship Never Ends Fan Meeting รูปแบบใหม่ที่พาแฟนๆนั้นล่องเรือไปสัมผัสบรรยากาศสุดฟินท่ามกลางแม่น้ำเจ้าพระยา จัดเต็ม สอง รอบ สอง บรรยากาศ Sunset and Moonlight ที่จะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ งานนี้แจมบอกเลยนะคะว่าจะอบอวลไปด้วยความสุข พร้อมกระซิบว่าความสนุกรวมไปถึงโชว์ที่จะเสิร์ฟให้ทุกคนนั้น พิเศษเฉพาะงานนี้งานเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ตื่นเต้นนะ เพราะว่ามันเป็นรูปแบบการจัดแฟนมีตอีกรูปแบบหนึ่งเลย คือเราไปจัดกันที่เรือเจ้าพระยาครุยส์ ก็คือล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ดูบรรยากาศสอง สองริมฝั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมก็จะเล่นดนตรีสดๆให้ฟัง เป็นเวอร์ชั่นอะไรเดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน อันนี้ยังไม่บอก ผมก็คิดมาตลอดนะว่าอยากจัดจัดแต่จะทำยังไงให้มันไม่เหมือนเดิม ผมอยากได้แบบความง่ายๆบ้าง ความอบอุ่นที่เราได้อยู่ด้วยกันมากกว่า ช่วงจะเข้าฤดูหนาวอะครับ มันจะเป็นช่วงที่เราอยากพักผ่อนอะเราทำงานมาทั้งปีแล้วอะไปรีแลกซ์กับสิ่งที่เราชอบกับคนที่เรารักคนที่เราชอบอะถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆที่ได้ไปทำร่วมกันตอนช่วงปลายปี
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยล่ะค่ะ จะเปิดให้จองบัตรวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ทางคอนทิเก็ตแล้วไปสนุกพร้อมกันนะคะ
โคตรมันโคตรสนุก
เชี่ย
มากันที่ละครเวทีที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับงานแต่งงานที่วุ่นวายที่สุดแห่งปี เรื่องรักๆของนบ สถาปนิกหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่กำลังจะควงแฟนสาวสุดสวย ดีกรีนักเรียนนอก ด่าเข้าสู่พิธีวิวาห์ชวนอิจฉาแห่งปี แต่ค่ำคืนแห่งความสุขกลับถูกเสิร์ฟด้วยความสรวนจากโจทก์เก่าๆของนบที่โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว บทสรุปความรักครั้งนี้ของนบจะสุขจะเศร้า จะเสียน้ำตา หรือจะพาคุณขำจนท้องแข็ง อยากชวนทุกคนไปร่วมลุ้นว่างานแต่งครั้งนี้จะพังหรือปัง ณ เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ เปิดม่านการแสดงแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะคะ เป็นอีกหนึ่งความปังเลยล่ะค่ะ กับความสำเร็จของ The One Enterprise ที่ผลิตคอนเทนต์ดีๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง จนกวาด ยี่สิบสอง รางวัล ในงานประกาศรางวัล HOWE Awards สองพันยี่สิบห้า ในวันพุธที่ผ่านมา โดยช่องวัน สามสิบเอ็ด นำทีมโดยหนุ่มสุดฮอตอย่างต้าอู่พิทยา ได้รางวัล The ฟิฟตี้ Influential People สองพันยี่สิบห้า ส่วนอีกสองหนุ่มดาวรุ่งมาแรงอย่างออฟโรดกันตพลและเทศไมรอน ก็คว้ารางวัล HOWE Rising Icon Award สองพันยี่สิบห้าอีกหนึ่งรายการสุดฮอตที่แจ้งเกิดจากออนไลน์เฮ็ดอย่างเซียนหรั่งก็คว้ารางวัล HOWE Hottest ที วี Program Award สองพันยี่สิบห้า ไปครอบครอง ส่วนฝั่ง จี เอ็ม เอ็ม ที วี การันตีความสำเร็จผลิตนักแสดงคุณภาพและซีรีส์ชั้นนำทำให้กวาดรางวัลไปถึง สิบสาม รางวัลนำทีมโดยสองหนุ่มคู่จิ้นเตนิวที่ควงลูกชายอย่างโพกะซังทีมศิลปินและนักแสดงมารับรางวัลผลงานที่เข้าถึงหัวใจผู้ชมก็ยกให้เช้ง สองห้าหกหนึ่ง ผลิตคอนเทนต์สร้างสรรค์และผลงานคุณภาพแบบคับจอทำให้งานนี้คว้าไปถึง สี่ รางวัล นอกจากนี้ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ก็คว้าไปถึง สาม รางวัล นำทีมโดยมนแคนแก่นคูน นักร้องลูกทุ่งหมอลำเสียงทรงเสน่ห์ที่คว้าไปถึง สอง รางวัล The fifty Influential People สองพันยี่สิบห้า และรางวัลสาขา HOWE Hottest Song Award สองพันยี่สิบห้า และอีกหนึ่งวงดนตรีคุณภาพอย่าง Tilly Birds ก็คว้ารางวัลวงดนตรียอดเยี่ยม HOWE Best Band Award สองพันยี่สิบห้า ไปครอบครอง วันบันเทิงขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วยนะคะ